โอ้ เหนื่อยกันหรือยัง โอ้โหเครื่องติดกันแล้วใช่ไหม อะไรนะ ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนอยากสนุกนะฮะดูคลุ้มคลั่งมากๆอยากเต้นด้วยอยากเต้นด้วย นะฮะ แต่ว่าทุกคนสนุกมากๆถ้ามีครบรอบ 47 ปีต้องเอาผมมาอีกนะฮะจะสนุกแบบนี้แน่นอน สำหรับเพลงต่อไปเนี่ยน้องอาจจะไม่อยากขึ้นมาเต้นก็ได้นะฮะ เพลงนี้มาแล้วไม่ร้องไม่ได้ ยังไม่ได้ร้องเลยเพลงนี้
ถูกต้องอยากได้กี่ครั้ง
เพลงอะไรนะฮะ เพลง อ๋อมาร์ทอักษรนะฮะโอเคเดี๋ยวปีหน้าพี่มาร้องให้ฟัง ผู้ใหญ่ที่จัดงานนะฮะเดี๋ยวปีหน้าผมมาร้องเพลงมาอัสสัมให้ฟังนะฮะ ถ้าผมมาอีกเนี่ยต้องเอาทั้งวงแล้วก็แดนเซอร์เยอะกว่านี้อีกนะฮะรับรองสนุกกว่านี้ งานคุณภาพนะครับผมต้องบอกไว้ให้ วงนี้คัดมาแล้วหน้าตาหล่อๆทั้งนั้นแต่นิสัยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่มีดีสักคน แดนเซอร์เต้นเก่งแต่หุ่นไม่ได้สักคนนะ แต่ที่สำคัญงานคุณภาพครับ ผมพูดเล่นนะฮะเอาเป็นว่าเพลงนี้ไม่มาเอ้ยเพลงนี้มาแล้วไม่ร้องไม่ได้ อยากรู้ไหมเพลงอะไร สำหรับคนที่รู้อยู่แล้ว ก็รู้ต่อไป สำหรับคนที่ยังไม่รู้มาดูกันว่าเพลงอะไรแล้วก็ใส่แว่นอยู่ระวังนะฮะแว่นสายตาสั้นหรือแว่นสายตายาวเนี่ย มันจะกลายเป็นแว่นสามมิติโดยอัตโนมัติ ใครเป็นโรคหัวใจ ขอให้ทานยาไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนถ้าพร้อมแล้วมาเจอกับเพลงนี้ดีกว่า เย้ฮะฮะฮะ เอาตบมือพร้อมกันหน่อยเร็วเพลงสุดท้ายแล้ว จะไม่มีวันได้เจอฝันอยู่อะ ฝันอยู่ก็ยังไม่รู้เอาเสียงมาหน่อยลูก เสียงมาเต้นแรง เสียงมาเต้นแรงเสียงเบาเต้นเบา อยากได้กี่ครั้งนะ รักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม เสียงดังเต้นแรงตามเสียงเสียงเบาก็เต้นเบา จะคุยก่อน just wanna be with you all night ไม่ได้ที่คือที่สองเธอก็พอเธอทำอยู่ด้วยกัน ฉันนะ ฉันไม่มีวันที่เจอความฝันอยู่อ่ะ เสียงมาเสียงมา เอาเสียงเบาแล้วแผ่วแผ่วแผ่ว ต่อไปฮุกสุดท้ายแล้วนะฮะ เสียงไม่ดังก็ไม่เต้นโอเคไหม นานๆเจอกันที่ เอายกสองมือขึ้นมา ยกสองมือ เยี่ยมมากลบมือ เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เอาเสียงมา ขอเสียงให้พี่ๆแดนเซอร์ด้วยครับ ขอเสียงให้วงของผมด้วยครับ และสุดท้ายขอเสียงให้ผมด้วยนะครับ
ครับโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณพี่ฮั่นเดอะสไตล์ขอเสียงให้พี่ฮั่นอีกสักครั้งหนึ่งครับ